น้องพลอยรู้ตัวไหมเราอยู่กับใคร
เราอยู่กับบล็อกเกอร์ชื่อดังนะคะ
มิสยูนิเวิร์สปีไหนพูดไปสิ
Miss Universe ปี 2020 ค่ะ
นี่ เรียกได้ว่า30คนสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
เชอเอมก็เชอเอม
เจอเอ็มก็เจอเอ็มและนี่คือ
ว่า
ปอเปียะ
ปอเปียะพี่พี่เดอะครีเอทีฟนะคะ
โอเค
ช่องนางงามที่โดนทัวร์ลงเยอะมากบ่อยมาก
ต้อง เหนื่อยในการตอบใช่ไหมหรือเหนื่อยในการรับทรัพย์
คือทัวร์ลงหมายถึงว่า เวลาเราคอมเมนต์หรือ recap พูดอะไรไปแล้วอะหรือทำรายการ vlog เพื่อไปสัมภาษณ์นางงามอะสัมไม่ถูกใจใคร คนก็จะแบบว่ามารุมด่า
อารมณ์ด่า
ใช่ บางคน
แต่เรา happy
โอ้แต่ happy มาก
ไม่
เพราะว่าจะบอกว่านางงามทุกคนน่ะคือเป็นคนที่
ก็ถือว่าเขาดู
เขาเป็นนักสู้อ่ะ แล้วเราก็เชียร์เขาไงเออ
เห็นไปดักรู้เวทีเนี่ยอ่ะวันนี้เข้าคำถามเลย5คนยืน5คนมีใครบ้างคนแรกครับ
โอ้ ตายแล้วเนี่ยคือ
The One Thailand เลย
เรียกแบบว่าเรียกทัวร์มาลงช่องปอเปียะสุด
พี่ปอเปียะต้องชี้ชัดๆ
เอานะตอนนี้นะ
แล้วตอนนี้เลย
เรียงลำดับเลยนะ 1 2 3 4 5 1
เรียงลำดับเลย นะ
แป๊บหนึ่งนึกก่อน
ได้เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้1ใน5เลยอ่ะ1ใครที่มายืน top 5
Top 5เลยยังไม่จัดนะ
top 5
วีนา
วีนามาแล้ว1
อเล็กซานดรา
อเล็กซานดา
ที่พูดเรื่องการศึกษาของประเทศไทยนะคะ2คืออแมนดา
ที่พูดเมื่อกี้เรื่องการศึกษา อแมนดา อีก2ท่าน
อีก2ท่านเหรอคะ เชอเอมกับเอมี่
เชเอ็มกับเอมี่
เป็นคู่สุดท้ายเลย
ใช่
ก็เรียกว่าถูกใจตาม
เด็ดมากใช่
บรรดาบล็อกเกอร์ก็เล็งๆไว้ประมาณนี้
ใช่ ถ้า5คนนะ เอา performance ที่ดีที่สุดนะณวันนี้นะ
ต้อง
เรียงนะ1ให้อเล็กซานดรา2ให้ เชอเอม
เชม
3ให้เอมี่4ให้อแมนดา แล้วก็5อีกคนหนึ่งลืมไปแล้วแก
วีนา
วีนาค่ะ
แล้วคำถามสุดท้ายคือ ปีนี้ใครได้ที่หนึ่ง The One Thailand
วาย
ชี้ชัดๆ
หมายถึงเวทีประกวด The One Thailand เหรอคะ
เวที The One Thailand คนที่ได้ที่หนึ่งของเวทีนี้คือใคร
เวทีนี้เหรอ
คิดว่า ความพร้อมสุดเลย
ให้ฟันเลยเหรอ
สวยนะสวยสมองดีเอาตัวรอดได้แล้วก็ไฟได้ด้วยไปแล้วต้องรอดด้วยนะส่งออกต้องแบบเอ้ยเต็มที่อ่ะ <laughs> เราก็เชียร์กันมาเยอะนะเราก็ต้องส่งไปมันต้องได้ในปากเปีย
วาย
ยังไงยังไงพลอย
ให้2คนได้ไหม
จับเวลา
หนูก็เชียร์อยู่ตื่นเต้นตื่นเต้น
ให้ 2คนได้ไหม
ให้สองคนจับ
นะคะสองคนค่ะสองคน
มือสองคนสุดท้าย
1คืออาแมนดา
ดังๆที่แบบเปียไม่ได้ยินเลย
อาแมนดา
อแมนด้าอีกท่านหนึ่งคือ
อยู่ตรงนี้ อีกท่านหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่ใน1ใน5นะแต่เราคิดว่าไปแล้วยังไงก็รอด
ถูก
ไปแล้วคนไทยเชียร์สนุก
คือ
พรฟ้า
ถูกต้อง
สวยมากเลยอ่ะ
สวย ครบวงจรครบวงจรผมแสกกลางผมยาว
คนอะไรสวยขนาดเนี้ย ผมแบบ แสกกลาง สะบัดผ้าสะบัดแรงมากเห็นตูดเลยข้างหลัง
ถูกต้อง เขาบิวมาดีบิวมาดีโอเคถูกใจไหมกรรมการ
โอ้ยทุกกรรมการนะคะถูกใจเพราะว่าตรง
ถูกใจถูกใจกรรมการ
ด่าได้
เหมือนกันไม่ได้
ด่าได้ถ้าไม่ตรง
ไม่ค่ะหนูก็ชอบเหมือนกัน
ทัวร์ฝากลงทั้งสองที่ได้นะเดี๋ยวเราช่วยกันแชร์
ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เปียมาก